I've been living here for many years, and I've seen many owners of this house. But this one is a completely different story. Big man, yellow skin, crazy eyes. It doesn't take a genius to figure out that this is a bad person. Insane. But this story will not be about him, but about his next victims, who had yet to escape from this horror.
อุ๊ยอุ๊ยชิบหายชิบหาย
แป๊บนึงนะ
Little of that. <laughs> Just a sprinkle.
ถ้ามันเมื่อกี้เอาไปตัดอันนี้มันจะเป็นอะไรวะ อ๋อเพื่อนมันยังไม่ได้ใช้เลยแต่เพื่อนมันโดนก่อน
ดูดีๆไอ้ไม่ใช่แล้ว
Gotcha! Gotcha!
ต้องหัวมุมหัวมุมหัวมุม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 นี้มุมนี้ F เอ้ยกูกดไม่ทัน
มันเปิดไม่ได้ ถูกแล้ว
แต่มันขึ้น F ให้เขากด
ต้องเอากรรไกรมา อันนี้ถูกแล้วเธอเขาว่า
เออทำเราต้องไปไหนต่อเราต้องไปแอบเหรอ
ไม่เอากรรไกรตัดเชือก แต่เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ตัดเชือกเลย แต่ตัวมันไปโดนก่อน
คือเราต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆในห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ย
ย่องมาเธอย่องมา
มันตัดดีๆตัดดี
นี่ไงเนี่ย ค่อยๆนะ
ๆเงียบ
รู้สึกเหมือนมันจะตามมาได้ตลอดเวลาเลย นี่ไงเปิดไม่ได้ตรงเนี้ย แซนด์วิชเก็บได้ไหมก็กระเป๋าอะ
ๆมันมันมันตรวจจับเสียงปะเนี่ย
ไม่ให้ทำอะไรต่อ เขาอยู่ตรงทางตัน
ไอ้อ้วนทางนี้คืออะไรก็ไม่รู้มาทางขวาไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายแต่ทางขวามีประตูนะ ประตูเปิดได้เปล่า
ไม่ได้ อันนี้เหรอ
เราสามารถเดินปกติได้ยัง
ไม่รู้ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะกับดักป่ะกับดักกับดักกับดักเดินได้เหรอ
แต่มันไปได้นะ แต่จะไปต่อยังไงนี่สิ อ๋อ นี่เหรอ
อะไรอะไรหยิบไม้เหรออุ้ยตะปูมีตะปูด้วย
นี่ตามมาเธอตามมา
ไม่หยิบไปได้ปะ
มันถ้าถ้ากด F ไม่ได้แสดงว่าหยิบไม่ได้ฮะ เร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
หน้าที่พี่เลยมองตาเคอุ๊ยอันนี้แดงแถเลยอย่าบอกว่าสิ้นสุดแล้วนะ
เฮ้ย
อุ๊ยไอ้อ้วน
เหมือนเป็นทางให้ลงมาเลยเธอ น่าเป็นทางให้ลงถึงละ
อุ๊ยเขาก็สิแมงมุมปะเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงตัดตัดตัด
ไม่ได้อ่ะ ของไม่ครบเหรอ
บ้าบอ
อ้าวเราจะหาของจากไหนอีกล่ะ ถ้าอันนี้ตัดไม่ได้อะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อ๋อเผา
เผาได้ปะ
เผาเลยงั้นน่ะ
เออแล้วเราจะตายด้วยไหมล่ะเพื่อนสรรพนามเต็มไปหมดแล้วตอนเนี้ยคืออะไรอ่ะอ่านอ่านอ้วนอ่าน
เธอว่าเขาหน้าตายแน่เลย
ไอ้ต้าไอ้ต้าแมงมุม
ตายจริงด้วย มันคือ The Mixer ก็คือเหมือนเป็นแมงมุมที่
อ้วนอ้วนโดนแมงมุม
ไอตัวเหลืองนี่มันเลี้ยงไว้อะ เฮ้ยดีที่เธอมี
งั้นเราก็ต้องเปิดประตูก่อนปะเอ้ยเอาค้อนไม่ได้
อ้าวมันเดินได้เลยนะเธอ ไม่ต้องย่องแล้ว
อันนี้เขาเดินอยู่ปะหรือเขาคลานอยู่
ใช่ใช่ เดิน เฮ้ย อะไร
<chuckles>
เทคเท่าไหร่แล้วเนี่ย
Despite desperate attempts, he failed to escape fate and remained forever neither the first nor the last victim
เคย สะดุด อ้าวทำไมไปเป็นหัวเขาอ่ะ
อ่ะ แต่ละคนใช้
of Mister
อ่า ได้เลยนี่ ใช่เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าเอาเธอไม่รีบมาล่ะ
อืมเขาไม่รู้ว่าเธอจะรีบขนาดนี้เอายัง
มาสิ นี่มีรอยหักอีกตัวนี้ถ้าวางไว้เงี้ย อ่า เป็นทางบังคับจริงด้วยเธอ
อุ้ย อุ๊ย สังไง เอ้ยอันนี้คืออะไรอะเหลืองๆบักเหรอ
ไหนเขาไม่เห็นอ่ะ
อืม
ของเกมได้แค่สามอย่างอ๋อดับของได้กด
น่าจะแปลว่า
ทีดับของ สี่
สมัยคุณเนี่ย เราต้องอย่ายุ่งกับแมงมุม
เอาปลาให้แมงมุมได้ไหม
กดปลาไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้แหละ
คุณพี่ทำอะไร เมื่อกี้คุณพี่ทำอะไร อ๋อมันมายังไงเนี่ย
ห้าสาม
ห้าสาม หนึ่ง ห้า ห้าแดงสาม
Number of color you obtain โค้ดล็อก แต่เราจะรู้โค้ดได้ไง เก้า แดงเก้า เขียวสอง
เขียวสอง
ฟ้าหกเหรอ
น้ำเงินสาม น้ำเงินสามปะ
เนี่ย อันนี้ไม่ยากหรอก
อุ้ยตกอีก
เขาก็กดชิปวิ่งกระโดดมานี่เลยก็ได้นะ อย่างแรกเลยเธออย่ากดกระโดดค้าง กดกระโดดแค่ทีเดียว อ๋อ กระโดด
แล้วก็กระโดดหนึ่งที
วับ แล้วก็ขึ้นนี่
เขาว่ามันแปลกๆนะ ตัดต่อ
เฮ้ย นี่ไงเธอ ย่อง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  ทางนี้ทางนี้ เขาว่าตรงนี้
ปุ๋ย
นี่เหรอ
ขยะ
อันนี้ก็เก็บไม่ได้ดิ อ๋อ ตรงนี้ จริงด้วย นี่นี่นี่
อุ๊ย ใจหมด เกะเราต้องตัดหญ้าให้มันเหรอ เขาคิดว่าตุ๊กตา
นี่ไง
ก็ดูไอ้อูมันนอนดิ เฮ้ยเราต้องหากุญแจ
ตรงนี้นะ หรือว่า
บ้านใครออก
ไม่ใช่ แสดงว่ากุญแจต้องอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่กับมันหรือเปล่า เห็นมันนอนอยู่ในบ้านอ่ะ
อ๋อ หรือว่าอันนี้จะคือที่เอาไว้มาแอบอะไรเงี้ยหรอ
คือต้องวนเข้าบ้านเหรอ อันนี้ไม่ตุ๊กตาป่ะเธอไม่ใช่คน
อ๋อหรือว่าตรงนี้เธอเนี่ย
เนาะ
มันเป็นลวดเหมือนกันอะแต่อันนี้ตัดไม่ได้นะ มันคือคนเถอะมันนอนอยู่
อ่ะ อยู่ตุ๊กตา ตุ๊กตา เดี๋ยวเขาหาไอ้ตรงนี้ก่อน อุ๊ยอะไรอะอ้วน
พอกด F อะ ไป chapter ต่อไปเหรอ
ทำอะไรของ
ไว้ไหมล่ะเกมนี้ค่อยมาต่อ ไว้ต่อ part สองอะ